สวยทั้งคู่โบ คิมเบอร์ลี่ แต่งตัวหวานร่วมงานแต่งเพื่อน สำหรับนางเอกสาวคิมเบอร์ลี่แอนโวเทมัสกับโบเบญจวรรณเป็นคู่เพื่อนซี้ในวงการบันเทิงที่สนิทกันมากๆเลยละค่ะ โดยมักจะมีความน่ารักสดใสของทั้งสองคนออกมาฝากแฟนคลับอย่างต่อเนื่อง ซึ่งคู่นี้บอกเลยค่ะว่าแค่มองตาก็รู้ใจกันแล้ว ไม่ว่าจะทุกข์หรือว่าจะสุขก็อยู่เคียงข้างกันเสมอ มิตรภาพของความเป็นเพื่อนนั้นช่างสวยงามมากจริงๆค่ะ ล่าสุดโบกับคิมเบอร์ลี่พร้อมหมากปริญก็ได้ไปร่วมงานแต่งงานของเพื่อน โดยโบได้โพสต์ภาพพร้อมลงแคปชั่นว่า Congratulations my beautiful PP and พี่ท็อปนะคะ You look beautiful babe and I'm so happy to see you happy. Wishing you a lot of love and happiness and enjoy a great journey into the next chapter in your life. สวยมากแบบมากๆ รักนะ PP #TopAlways โบมาในชุดเดรสสีชมพูหวาน ด้านหลังเว้าลึก ด้านหน้ากระโปรงก็แหวกถึงขาอ่อนแซ่บมาก ส่วนคิมเบอร์รี่มาในชุดเดรสและรูปสีชมพูหวานแหวว อวดหุ่นสับๆ สวยออร่ากินกันไม่ลงเลยจริงๆค่ะ